คลิปนี้จะมาคัดผง Matcha ในบรรดากองที่กินจริงกินหมดแล้ว ครึ่งปี 2025 โดยจะคัดเลือกเฉพาะตัวราคาหลักร้อยแต่คุณภาพความอูมามิทะลุไปไกลเกินพัน แต่ไม่มีตัวไหนเหยียบพันเลยสักตัวเดียว ตั้งแต่มาชง Matcha กิน 8-9 เดือนเนี่ยเจอประโยชน์หลักๆ 2 ข้อใหญ่ ข้อแรกต้านอนุมูลอิสระ ต้านไวรัส ต้านอักเสบ อันนี้รวบไปข้อเดียวกัน เหมาะมากสำหรับยุคที่โควิดสายพันธุ์ใหม่กำลังระบาด และข้อ 2 การที่เราต้องพยายามชงให้หมด ชงวันหนึ่งหลายอุณหภูมิหลายตัวเนี่ยทำให้ดื่มน้ำมากไปโดยปริยายค่ะ บางวันเนี่ยแค่ตอนเช้าก็เกือบครึ่งลิตรไปแล้วค่ะ สุดยอดเลย อันดับที่ 10 ได้แก่
Tsujiki Gokujou จากแบรนด์ Chajin tea supply อันนี้ล่าสุดก็ไปถอยมาจาก LINE Shop ติดตามข่าวสารในเพจ Chajin tea supply ตัวนี้เนี่ยออกโทน เขียวผักสด อาจจะมีขมปลายพอสมควรเมื่อชงที่อุณหภูมิ 70 องศาขึ้นไป แต่จะหวานมากขึ้น ละมุนลิ้นมากขึ้น เมื่อชงที่อุณหภูมิ 60 องศาลงมา ตอนแรก ชงไปที่ 80-85 เลยนะ ตอนได้มาแรกๆ ขมแบบ ขมมาก ตอนแรกไม่คิดว่าจะเข้ามาติดใน top 10 แต่ว่าพอลองเอามาชงเป็น clear Matcha ในน้ำแข็งอ่ะเป็น pure Matcha clear Matcha ธรรมดายังไม่ได้ใส่นมอะไรเนี่ย หวานมากค่ะ ความขมหายไปแบบละมุนสดชื่น เหมือนเขาจะเน้นให้ทำเป็นไอซ์ หรือ clear Matcha กับพวกลาเต้ เคยชงลาเต้กับนม oat milk zero sugar ก็ละมุน ลองชงให้ใครชิมก็ชอบหมดเลย คือมันมีความนัวที่ละมุน แต่ว่าในคลิปนี้ เน้นตัวที่ ชงอูซุชะแล้วรอด และตัวที่ชงที่อุณหภูมิ 70 องศาขึ้นไปแล้วอร่อยอ่ะ จะอยู่อันดับต้นๆ แต่ว่าถ้าตัวที่ชงอุณหภูมิต่ำกว่า 70 ลงมาถึงจะรสชาติดีอาจจะอยู่อันดับท้ายๆนิดนึง แต่ตัวนี้ก็คือคุ้มราคาเหมือนกันค่ะ Tsujiki Gokujou อาจจะต้องชงที่อุณหภูมิสัก 60 ลงมา 70 ก็อาจจะยังขมอยู่ มันจะมีความเขียวผักสดต้นหญ้าหน่อยๆ แล้วก็มี after taste ที่สดชื่นอยู่ในคอ ตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น clear Matcha ลาเต้นี่คือปังมาก
อันดับที่ 9
Yame no Midori จากเพจรู้เฟื่องเรื่องชาหรือ Shopee เกียวบาชินะคะ ตัวนี้คุ้มสุดเพราะว่า100 กรัมด้วยจากฟุกุโอกะใช่ไหม ก็จะออกแนวถั่ว เป็นถั่วที่ไม่ smoke ไม่คั่ว แต่ว่าอาจจะต้องชงที่อุณหภูมิ 70 ลงมา คือ 70 แบบพอได้กว่าตัว Tsujiki Gokujou 70 องศาที่น้ำปกติส่วนใหญ่ใน top 10 เนี้ยน้ำกรองปกติก็ใช้ได้แล้ว ตัวนี้จุดเด่นคือ after taste หวานสดชื่นโดดเด่นขึ้นมามาก จากที่แบบ จิบเข้าไปแรกๆอะทำอุซุชะนะ อาจจะรู้สึกเหมือน มันมีแบบเหมือนเป็นผงเล็กๆอะ สักๆกระจายอยู่ในลิ้น คือมันไม่ได้นวลละมุนไปเหมือนอย่าง Tsujiki Gokujou เมื่อกี้มันก็ ผงก็คือกลืนละมุนไปเลย แต่อันเนี้ยอาจจะยังมีความสักๆนะ และยิ่งชงที่อุณหภูมิ 50-60 องศาเนี่ยยิ่งดีชงลาเต้พอใช้ได้ ส่วนชง clear จำไม่ได้ว่าเคยชงไหมอันนี้ลืมเมื่อกี้ลืมโชว์ให้ดูหมดจริงค่ะ แล้วก็สีใน top 10 เนี้ยก็เขียวสดใสพอๆกันก็เลยอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูทุกอันนะ ตัวนี้คุ้มมาก แต่ว่าถ้าเกิดชงที่อุณหภูมิสัก 70 องศาขึ้นมา ก็จะเริ่ม ได้รสเหมือนแบบปลาย่าง มีรสแบบว่า มีความเปรี้ยวตรงขอบลิ้นนิดนึง แปลกมาก complex นิดนึงนะ แต่มันค่อนข้างยังจะตกเขาเรียกว่าอะไรตกค้างความผงสากอยู่พอสมควรค่ะตัวนี้แต่ตัวนี้โดดเด่นที่ after taste หวานสดชื่น amazing มากค่ะ เป็นถั่วก็จะเป็นถั่วแบบละมุนละมุนนะ ไม่สามารถระบุได้ชัดว่าเป็นถั่วอัลมอนด์ถั่วลิสงหรืออะไร แต่ว่าเป็นโทนถั่วที่ถ้าใครชอบถั่วที่ไม่คั่วไม่ smoke อ่ะก็น่าจะไม่ผิดหวัง แต่ว่าให้ชงที่อุณหภูมิ 70 ลงมานะ ถ้ายิ่งต่ำกว่า 70 จะยิ่งไม่มีความเปรี้ยวเลย จะยิ่งหวานมีความหวานลงมาสัก 50-60 อ่ะ หวานค่ะแต่ข้อเสียคือมันเหมือนมีแบบผงสักๆติดค้างอยู่ ลืมบอกไปในคลิปนี้จะเน้นตัวที่ทำอุซุชะแล้วรอด โดยเฉพาะยิ่ง ตัวที่ทำอุณหภูมิชงอุณหภูมิ 80 ถึง 85 องศาแล้วรสชาติยังดีอ่ะจะยิ่งอยู่อันดับต้นๆ เพราะว่าช่วงนี้โควิดสายพันธุ์ใหม่ระบาดหนักมากค่ะ ใครไอน้ำมูกมานิดนึงวันเดียวตรวจโควิดขึ้น แล้วก็ผสมผสานกับไข้หวัดใหญ่ ก็เลยเน้นแนะนำให้ คุณผู้ชมชงแบบร้อน <laughs> กินแบบร้อนจะดีกว่าแล้วเรารู้สึกว่าตอนชงแบบร้อนน่ะรู้สึกหลอดเลือดในลำคอมันขยายมันโปร่งมันสมมติมันมีเสลดเสมหะหรือความเจ็บคออะไรนิดนึงกินเข้าไปก็จะรู้สึกดีขึ้นผ่อนคลายขึ้นมาเลยค่ะ ก็เลยไม่เน้นตัวที่ชงเย็นแล้วดี หรือชงลาเต้แล้วดี หรือชงอุณหภูมิต่ำๆแล้วดีมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเน้นป้องกันไวรัสสักนิดนึงตอนนี้กำลังระบาดเนาะ
อันดับที่ 8
Hanae จาก Mori Tea House ค่ะ แบรนด์นี้เขาก็น่าจะสั่งได้หลักๆมีใน Shopee ใน LINE Shop แต่ต้องติดตามข่าวสารให้ดีที่หน้าเพจ Facebook Mori Tea House นะ เพราะว่าของหมดไวไปไว Hanae อันนี้โดดเด่นด้วยตามชื่อเลยค่ะ น่าจะตั้งมาจากคำว่าฮานะไหมฮานะแปลว่าดอกไม้ในภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมโดดเด่นด้วยโทนดอกไม้ floral เป็น floral ที่ชัดที่สุดสูสีกับ Tsujiki Hikari เลยนะ เป็น floral ชัดเลยว่าเป็นแบบดอกไม้ แล้วก็มีความ white chocolate ตรงปลายๆ ถั่วอ่อนๆ แล้วก็มีความ creamy ค่ะ creamy ฟูพอสมควร หวานปะแล่มปะแล่มนิดหน่อย ตัวนี้ชงที่อุณหภูมิ 70 80 80 คือได้เลย คือตีฟองให้ดีหน่อย 1 นาที ตีฉะเซ็นให้ดีหน่อย คือฟองขึ้นง่าย ฟองสวยแล้วก็โดดเด่นในความเป็นดอกไม้ อันนี้ชื่นชม Hanae นะคะจาก Mori Tea House ค่ะ
อันดับที่ 7
Houki ค่ะ จากอันนี้เป็นกระปุกเขียว เขาจะเรียกว่าโคยามาเอง อะไรสักอย่างอะจำไม่ได้ แบรนด์อะไรสักอย่างที่เป็นกระปุกเขียวอะใครรู้ช่วยมาบอกหน่อยเราลืมไปแล้วนะ ตัวนี้เนี่ยสั่งมาจาก Shopee Prejapan with Paloy ตัวนี้เนี่ยทำไมหล่นมาอยู่อันดับท้ายๆ เพราะว่าจะอย่างที่บอกช่วงนี้เน้นตัวที่ชงร้อนยิ่ง 80-85 องศาแล้วรอด เพราะว่าเน้นป้องกันโควิด เชื้อไวรัสใช่ไหม เพื่อให้ความผ่อนคลายกินร้อนดีกว่ากินเย็น แต่ตัวนี้เขาหวานสดชื่น สดใสที่อุณหภูมิห้องค่ะ ประมาณ 30 องศา คือถ้าอุณหภูมิสูงกว่านั้นอ่ะความหวานเขาจะค่อยๆ ลดลงลดลงลดลง ถามว่าไม่ดีกลายเป็นไม่อร่อยไหม ไม่ขมนะ แต่ความหวานมันจะกลายเป็นความจืดที่อุณหภูมิสูงขึ้นสูงขึ้น คือมันจะเสียดายความโดดเด่นของเขาอะตัวเนี้ยชงแนะนำชงที่อุณหภูมิห้อง ชง clear ชงน้ำแข็งก็ยังไม่ดีเท่าอุณหภูมิห้องงงเหมือนกัน Houki Prejapan with Paloy ราคาก็ดีนะเขามีครบนะ รู้สึกว่าเพจกินหมดจริงShopee ร้านใน Shopee เนี้ยเขามีของกระปุกเขียวเนี่ยหลายหลายเกรดมากเลยอะ่ะแนะนำค่ะ แต่ว่าเสียดายที่ชงร้อนแล้วความหวานหายไป
อันดับที่ 6
unryu ค่ะ มีใครจำได้ไหม แสงบังอ่ะเอาเป็นว่าอันนี้ unryu unryu ตัวนี้เนี่ย รู้สึกว่าจะสั่งมาจาก Shopee ร้าน Up to Mom หรืออะไรสักอย่าง ราคาจะดียิ่งกว่า Prejapan with Paloy มาอีกนิดนึงนะ เพียงแต่ว่ากระปุกเขียวเขามีแค่ 3 ตัว มี unryu เอียราคุ แล้วก็จูเร จูเรอิ มีแค่ 3 ตัว ตัว high grade กว่านั้นน่ะเขาไม่มีเขา ร้าน Prejapan อ่ะจะของครบกว่าในแง่กระปุกเขียว แต่ถ้าใครอยากสั่ง unryu ก็ลองไปดู Up to Mom หรืออะไรเดี๋ยวจะลอง insert หาชื่อร้านแล้วลอง insert ให้ดูนะคะ ราคาดีมาก ส่วนร่วมลดโคตรคุ้มด้วยมั้ง ตัวนี้เนี่ยคือคุ้มเบอร์คุ้มเบอร์คุ้ม คือเขาอาจจะมีความขมปลายเล็กๆ ขมปลายเล็กๆ ที่อุณหภูมิต่ำแปลกมากเลย 30 40 50 60 องศา มันจะมีความขมปลายๆ แต่จะมีความหวานค่ะ ในอุณหภูมิที่ต่ำจะมีความหวาน และมีความ creamy ตีฟองสวยขึ้นง่ายมาก จุดเด่นก็คือตีฟองพอๆกับ Hanae แต่พอแบบอุณหภูมิสัก 80 อ่ะ ความขมหายไปค่ะ แต่ความหวานก็จะลดลง ความ creamy ความฟอง ก็อาจจะลดลงหน่อยๆ แต่ว่าจะขมหายไป หวานก็จะลดลงมานิดนึง แต่ว่าไม่ลดเยอะเท่า houki นะ unryu เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุ้มค่าคือกินแล้วยังรู้สึกว่าได้ EGCG สารต้านอนุมูลอิสระเต็มที่ ในขณะเดียวกันก็ยังหวานอูมามิด้วย แต่ถ้าใครแบบอยากไม่ขมไม่ฝาดเลยแนะนำให้ชงที่อุณหภูมิประมาณ 80 องศาจะกำลังดีค่ะ ตัวนี้ คุ้มราคาสุดๆอะ
อันดับที่ 5
Chiyomukashi ค่ะ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะ ตัวนี้นี่คือหมดนานแล้วหมดนานมากจาก Chajin tea supply เหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยจะออกเป็นโทน creamy กลมกล่อมมากตัวนี้มีทั้งสาหร่าย มีทั้ง creamy มีทั้งความเหมือนคั่วหน่อยๆ smoky เล็กๆ ความถั่วอ่อนๆ คือเหมือนได้ครบทุกมิติอะ ในถุงเดียว แล้วก็รสชาติกลมกล่อมอูมามิ ส่วน after taste ไม่ได้ชัดเจนนะ ตัวนี้แล้วก็ชงที่อุณหภูมิประมาณ 70-80 องศากำลังดีค่ะ Chiyomukashi ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ recommend
อันดับที่ 4
Hagoromo ค่ะ ออกเสียงถูกหรือเปล่า Hagoromo Hagoromo ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่รสชาติละมุนผู้ดี จะว่าเป็นแนว creamy ก็ไม่เชิงเป็นแนวกำมะหยี่เนื้อ velvet ค่อนข้างนะ ค่อนข้าง velvet หวาน แล้วก็รสชาติผู้ดีอ่ะจะออกสาหร่ายก็ไม่ใช่ ถั่วก็ไม่ใช่เลย คือสาหร่ายก็ไม่เชิง ถั่วไม่ใช่เลย ผักสด ผักสดมีความเขียวสดชื่นตรง after taste แต่รสชาติมันจะแบบกลมๆ นวลๆ ลื่นๆ ไม่ถึงกับ creamy ฟองก็ขึ้นพอประมาณ แล้วก็ชงที่อุณหภูมิประมาณ 70-80 กำลังดีค่ะ 85 ก็พอได้นะ แต่ไม่ขมเลย คือกินง่าย คือรสชาติอุจิผู้ดีเลยอะ Hagoromo จาก Chajin tea supply อีกแล้วอันนี้รุ่นหลังๆดีตรงที่แบบว่าเขามีซองเงินแทรกมา ในซองซองซ้อนซองแล้วเราก็เลยแบบ ตัดแล้วก็ใส่ไว้ในนี้แหละ เวลาจะใช้ก็ตักออกมาจากซองเงินอีกทีอันนี้ชื่นชม packaging นะ ตัวนี้ใครต้องการความละมุนผู้ดีกินง่าย นุ่มลื่น ชุ่มคอ แล้วก็มี after taste สดชื่นเนี่ย แนะนำเลยค่ะ Hagoromo ค่ะ
อันดับที่ 3
Yabukita เกียวตานาเบะเกียวโตค่ะ ตัวนี้น่าจะคุ้นหูคุ้นตาตั้งแต่ top 20 Matcha ต้นปีแล้ว ตัวนี้เนี่ย รสชาติ complex ซับซ้อนมาก โดดเด่นที่ความเขียวขมที่อูมามิ ขมที่จึ้งแบบเขียวผักแบบ strong มาก vegetable แล้วก็มีความสาหร่าย อาจจะไม่ได้creamy อะไรมาก ชงที่อุณหภูมิประมาณ 80 องศากำลังดีเลยค่ะ กินแล้วรู้สึก สุขภาพดีอะ <laughs> ไม่รู้บอกไม่ถูก แต่อาจจะขมไปสำหรับบางคนก็อาจจะต้องลองก่อน แต่คุ้มราคาสุดๆ แล้วก็มันมีความแบบรสชาติมัน unique อะมันไม่แบบมากลางๆ พูดดี มันแบบฉันตะโกนว่าฉันจะสวยแบบนี้ ฉันก็จะทำแบบนี้ นะ
อันดับที่ 2
Houshun ค่ะ ขออภัยหากออกเสียงผิด Chajin tea supply มาอีกแล้วคลิปนี้นี่แทบจะยึดครองไปหลายอันดับ เพราะว่าเพิ่งมาค้นพบว่าถูกจริตกับ Matcha หลาย ๆ ตัวที่ยิ่งสั่งมาช่วงหลังๆนะรู้สึกว่าเขาคุณภาพดี แล้วก็ราคาจึ้งคุ้มมากคือแบบ รสชาติคุณภาพ packaging อะไร มันทะลุราคาไประดับเกินระดับพันระดับแบบสุดๆอะ โดยเฉพาะ Houshun นี่คือ complex ยิ่งกว่า Yabukita เพราะว่าอันเนี้ยจะไม่มีความขมฝาดเลย Yabukita บางจังหวะอาจจะมีฝาดเล็กน้อยแต่กำลังดี อันนี้คือชงอุณหภูมิไหนก็เลิศอะ60 70 80 85 มีทั้งความ เขียวสาหร่าย มีทั้งความคั่วอ่อนๆ เกือบจะถั่วแต่ไม่ถั่ว มีทั้งความ velvet กำมะหยี่ เหมือนจะ creamy แต่ก็ไม่ creamy มาก แล้วก็มีทั้งความ หอมอ่ะ มี after taste ที่ <coughs> เขียวสดชื่น แต่ไม่ขมไม่ฝาดเลย คือละมุน จะว่าผู้ดีแต่เป็นผู้ดีที่unique Houshun มีความคั่วอ่อนๆค่ะ ก็เลยแบบรักมากๆตัว
และอันดับที่ 1 ได้แก่
Tsuyuhikari ค่ะ ตัวนี้แบบสุดยอด number one มากๆ คือมันเป็นโทน จะว่าถั่วก็ไม่ใช่ มันเป็นโทน smoky อะ smoky โทนคั่ว คั่วที่แบบหอมมาก มีความสาหร่ายด้วย มีความเขียวผักสดด้วย แล้วก็ after taste สดชื่นมาก ชงที่อุณหภูมิคือถ้ายิ่งอุณหภูมิ 80-85 ความคั่วความ smoke อ่ะจะชัดขึ้น แต่ความสาหร่ายก็จะยังคงอยู่ แล้วก็มีความ creamy แบบกำมะหยี่แบบ velvet ละมุนมากไม่ฝาดไม่ขมเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แบบมีฟอยล์นะ แล้วแต่บางตัวต้องเป็นบางตัวของแบรนด์ Chajin tea supply เขาจะมีซองเงินแทรกเข้ามาอีกที คือหอมมาก เราไปอ่านรายละเอียดที่เขาอธิบายใน LINE Shop อะเหมือนว่า ใบชาเขาจะปลูกอยู่ตรงตีนเขามั้งที่แสงอาทิตย์อะไม่ค่อยโดน ไม่ค่อยไปถึง แล้วก็อุณหภูมิค่อนข้างต่ำแล้วพรางแสงนานมาก ก็เลยใบเขาจะอวบหนา เพราะฉะนั้นเวลาเอาไป steaming เอาไปอบไอน้ำอบความร้อนอ่ะ เขาจะต้องใช้เวลาอบนาน มันก็เลยให้ความรู้สึกแบบเหมือนเอาไปคั่วแต่ไม่ได้เอาไปคั่ว คือไม่ได้ผ่านกรรมวิธีการคั่ว แค่อบร้อนนาน เพราะว่าใบเขาอวบหนาใหญ่ แล้วก็มีความ theanine อะ L-theanine เพราะว่าเขาพรางแสงนาน แสงอาทิตย์ส่องไปไม่ถึงไง ก็เลยมีความหวานด้วย เออลืมบอกหวานละมุน velvet เขียวสาหร่ายผักสด after taste ดีงาม smoky เป็นเลิศ เกือบจะถั่วแต่ไม่ถั่วเด่นความแบบ smoke ขึ้นนาสิกแบบชัดเจนมาก เนี่ยดมดมอย่างนี้ยังแบบ smoke อ่ะ ก็เลยแบบหุยแล้วราคาคือจึ้งมากๆ อันเนี้ย recommend ลูกรักแล้วก็หมดเกลี้ยงไป2-3วันก่อนมั้ง เออในคลิปนี้เนี่ยต้องขออภัยถ้าไม่ได้ใส่ราคานะ เพราะว่าบางตัวก็จำราคาแบบเป๊ะๆไม่ได้ แต่ว่าใส่พวกร้านพวกอะไรไว้ให้แล้ว insert ไว้ให้แล้ว ใครสนใจก็อาจจะลองรบกวนไป search หา inbox ถามเลยกันเอาเองนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้รักษาสุขภาพให้รอดพ้นโควิดสายพันธุ์ใหม่ ไข้หวัดใหญ่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แนะนำชง Matcha อูซุชะร้อนค่ะ สักแบบ 70-80 องศาขึ้นไปเนี่ยกำลังจึ้งกำลังดีค่ะ